เมย์เป็นช่างสักที่ไม่เชื่อเรื่องไสยศาสตร์ เธอรับงานสักยันต์ให้ลูกค้าคนหนึ่ง ซึ่งไม่ยอมเปิดหน้า สวมหมวกปิดบังทั้งตัว เขายื่นลายยันต์สีแดงหม่นให้ พร้อมกำชับเสียงต่ำว่า สักแค่หลังมือ ห้ามวาดส่วนอื่นเพิ่มเด็ดขาด เมย์ทำตาม แต่ทันทีที่เขายื่นมือมา เธอรู้สึกแปลก มือของเขาเย็นเหมือนศพ พอหมึกแดงแตะผิว ความรู้สึกเหมือนกล้ามเนื้อใต้ผิวขยับตอบสนอง ยันต์ที่วาดเริ่มเหมือนต้นฉบับเป็นจังหวะ เมย์คิดว่าตาฝาด แต่ความรู้สึกนั้นจริงเกินกว่าที่จะมโน พอสักเสร็จ เธอก็กำลังจะเช็ดลาย ลูกค้ากลับดึงมือหนี เสียงเขาเปลี่ยนเป็นแหบจนฟังแทบไม่ออก เสร็จแล้วไม่ต้องมองมัน เขารีบลุกเดินออกจากร้าน ทิ้งกลิ่นคาวบางอย่างไว้ คืนนั้นเมย์ล้างอุปกรณ์อยู่คนเดียว ไฟในร้านกระพริบ ก่อนดับพรึบในความมืด เธอเห็นมือคนโผล่จากใต้โต๊ะสัก เป็นมือซีดๆที่มียันต์สีแดงเหมือนที่เธอเพิ่งสัก แต่ลายยันต์นั้นขยับเองได้ เหมือนกำลังหายใจ เสียงกระซิบดังมาจากทุกมุมห้องว่า เธอไม่ควรวาดมัน เธอปลุกมันขึ้นมาแล้ว